สวัสดีจ้า วันนี้จะชวนไปเดินตลาดนัดการเคหะบางบัว ที่นี่เขาก็จะเปิดขาย ช่วงเย็นนะ วันนี้เลยจะมาชวนมาดู ตลาดนัดการเคหะบางบัวช่วงเย็น ว่ามีเขาขายอะไรบ้าง เขาขายก็จะวัน พุธพฤหัสช่วงเย็น แล้วก็วัน เสาร์อาทิตย์ช่วงเช้า เดี๋ยวเราไปดูตลาดนัดว่าเขามีขายอะไรกันบ้าง ในชุมชนนี้เขา มีตึกอยู่ตั้ง10 กว่าตึกอ่ะ พันกว่าครอบครัว ของค้าของขายเยอะมากเลย สามารถนั่งรถไฟฟ้าสายสีเขียวมาลงสถานีไฟฟ้า บางบัวได้เลยนะ แล้วก็เดินเข้าไปประมาณ200 เมตรก็ถึงแล้ว นี่ลงจากสถานีไฟฟ้าก็เดินเข้าไปในการเคหะเลยจ้ะ บรรยากาศบริเวณด้านหน้าทางเข้า มองด้านหน้าไปเนี่ยก็จะเป็นถนนตัดใหม่ไปยังถนนวิภาวดีนะ ด้านขวาก็จะเป็นแยกเข้าตลาดนัดบางบัว เดินไปประมาณอีก50 เมตรก็ขึ้นสะพานบางบัวเลย บริเวณทางเข้าก็มีร้านค้า ขายขนมร้านค้าขายของชำขายกับข้าวเยอะแยะ ด้านในนี้ก็เป็นตลาดสดช่วงเช้าช่วงเย็นขายทั้งวัน นี่ก็เป็นสะพานข้ามไปที่ยังการเคหะบางบัว ก็จะมีหลายตึกมากเลย10 กว่าตึกพันกว่าครอบครัว ตลาดนัดนี่ขายดีนะทั้งเช้าช่วงเย็นเลย มีทั้งอพาร์ตเมนต์ รอบๆอพาร์ตเมนต์แล้วก็ที่พักอาศัยรอบๆนอกจากนั้นก็ยังมีคนแถวเนี้ยก็เข้ามาเดินตลาดนัดในช่วงเย็น ตรงนี้ก็เป็นริมคลอง บางบัวด้านซ้ายยาวไปเลย ชุมชน ริมคลองบางบัว เดี๋ยวเราก็เข้าไปดูตลาดนัดเลยนี่ถึงตลาดนัดแล้วตรงข้ามก็จะเป็นท็อป ซูเปอร์มาร์เก็ตนะ ด้านขวานี่ก็จะเป็นขายยาดองใบกระท่อม ไป เดินไปในตลาดนัดกัน นี่บริเวณใช่ไหม ตึก ของการเคหะบางบัวมีเยอะมากเลยภายเนี้ยพ่อค้าแม่ค้าก็ขายของเยอะแยะเลย เข้ามาด้านหน้าก็จะเป็นขายก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บเจ้านี้ขายดีมากเลย จั๊บเจ้านี้ขายดีมาก ก๋วยจั๊บนี้เขาขายชามละ20 25เองนะ ต้องมีบัตรคิวด้วยจะบอกให้ ไม่ใช่ขี้ๆนะ เนี่ย20 25ต้องจับบัตรคิวด้วย ไม่ใช่ขี้ๆเลยเนี่ย มาด้านนี้ก็จะเป็น ขายราดหน้าราดหน้าเนี่ยธรรมดา20พิเศษ30ขายถูกมากเลยราดหน้าเขา ราดหน้าขายถูก นี่บริเวณตึกรอบๆของการเคหะบางบัว มีเป็นสิบสิบตึกเลยนี่ด้านนี้ก็จะเป็นตลาดนัด บางบัว ไปตลาดนัดบางบัวช่วงเย็น เนี่ยของขาย จีปาถะ เยอะแยะ
เข้าไปเลยฤดูและซื้อนะคะสินค้ายังมีอีกมากมาย
ถุงรองเท้า ร้านค้าตลาดนัดนี่ก็จะเริ่มเปิดประมาณ4 โมงเย็นนะนี่เป็นล็อกๆมีทั้ง 4-5 ล็อก ขายเสื้อผ้า ล็อกหนึ่งเขาก็จะแบ่งเป็นเสื้อขายเสื้อผ้าขายอะไรพวกเนี้ย กางเกง เสื้อผ้ามือสองตัวละ20 30 40นี่แล้วแต่เลือกเลย นี่ราวนี้20 บาท เลือกกันใหญ่เลย สนุกสนาน เสื้อผ้ามือสอง นี่เสื้อผ้าตัวละ40อันนี้ล็อกที่หนึ่งนะก็ขายเสื้อผ้าถุงเท้ารองเท้า อันนี้ก็จะเป็น เสื้อจาก เมืองนอกเลยนะ จาก USA มารับ ไปดูล็อกต่อไป นี่ก็ขายพวกกางเกงในยกทรงของสุภาพสตรี เสื้อ กางเกงตัวละ100อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าก็มี อันนี้พวก สุขภัณฑ์ต่างๆเสื้อผ้า นี่อันนี้ล็อกแรก เดี๋ยวไปดูล็อกของกินนะก็จะขายพวกผลไม้ หมากรากไม้ เสื้อผ้ารองเท้า ด้านนี้ก็จะเป็นล็อกของกิน กระทงกระเทียมหอม ถุงละ20นี่ผลไม้3 โล 100ทุเรียน นี่ทุเรียนหมอนทองระยองโลละ180ชะนีไข่60ถัดไปก็จะเป็นพวกขายกับข้าวแกง ยำทะเลมุ้งแตก ยำทะเลมุ้งแตกก็มีพลายขนม ขายปะปนกันไป ผัดวุ้นเส้น แคบหมู อาหารเหนือ อาหารเหนือก็มีนะ แคบหมูไก่ต้มน้ำปลา ไก่น้ำปลา หมูสะเต๊ะ น้ำก็มี ทุเรียนระยอง
แต่เนื้อได้จ้า
ทุเรียนระยองน้ำพริกกะปิปลาทู
ติดฟิล์มได้นะฮะ
ยาวๆเลย พริกกะปิปลาทู
หน้าจอจากช้าและจากการทำงานจากการใช้งานครับ
ขนมไทยๆ
Oppo Vivo Huawei ครับ iPhone นะครับนะฮะเชิญได้เลย
เยอะแยะ ขนมจีบทอดมันปลากราย นี่ก็ ขายหอยจ้อ หอยจ้อ หอยแมงภู่ หอยแมงภู่ผลไม้ผักสด
ได้เลยนะครับ
เดินไป คนเยอะช่วงเย็นๆเนี่ยคนมาเดินกันเยอะเลยพ่อค้าแม่ค้า มาขายของ คนเยอะนี่หมอนทอง ร้านค้าเยอะ ข้าวจี่นายพนม เดี๋ยวไปซื้อ ไข่ข้าว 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 ข้าวจี่ ไม้เดียว ไปซื้อไข่ข้าวแล้วก็ เดินไปต่อ มีขนมทอดก็มีนะขนมปังทอด ลอตเตอรี่ก็มี ไป ข้าวแกง ข้าวแกงเจ้านี้เขาก็อร่อยนะจ๊ะหมูปิ้ง หมูปิ้ง ไก่ใต้น้ำ ทำไมไก่มันต้องอยู่ใต้น้ำวะ อยู่บนน้ำไม่ได้หรือไง คือข้าวมันไก่ก็มีกล่องละ25 บาท นี่ก็ข้าวแกงอีสาน ข้าวแกงอีสานก็มี น้ำพริกกะปิ เดินล็อกต่อไป อยู่ริมฟุตบาท ก็จะขายพวกผลไม้นะเจ้านี้ก็ขายดี เจ้านี้ก็ขายดีมากเลยพวกส้มพวกอะไรมาลงทีไรนะหมดไม่เหลือเลย นี่ไข่ไก่ ไข่ไก่ไข่เป็ด ไข่ เยี่ยวม้า นี่ก็จะเป็นหมูไก่ปิ้ง หมูปิ้งไก่ปิ้ง เดินไป ข้าวแกงน้ำส้มก็มี น้ำส้มอันนี้ ร้านกับข้าวยำแซ่บ ร้านนี้ทำแซ่บมากเลย พวก เขาใส่อะไรผักชียี่หร่า อันนี้ร้านขนมคุณป้า ถุงละ15 บาท20 บาท มามุมนี้ ก็จะเป็นพวกขาย แมสขายหน้ากาก คึกคักคึกคักช่วงเย็นคึกคัก นี้เราก็เดินข้ามมาอีกล็อกหนึ่งนะ ล็อกนี้ก็จะขายพวกปลาสด ขายพวกปลาสดเลย ปลาสดทั้งนั้นเลย กุ้งก็มี กุ้งก็มีกุ้งปิ้งให้ดูสดๆเลยนะ ของก็สดใหม่ ไปต่อ นี่ก็นี่เข้ามาล็อกในนะ อาหาร ฝรั่งก็มีนะ ลูกเก๋ารัด ต้มยำปลา ถุงละ40หอยแมงภู่ก็มี ไข่ต้มน้ำปลา ขนมดอกจอก ขนมวุ้น ไปไล่ไป เดินไปขนมจีนถุงละ20แหนมก็มีนะ อันนี้หอย โอ้ยเห็ดเผาะ เห็ดเผาะหายากนะเนี่ยน่ากิน แต่ก็ไม่มีทำแบบสำเร็จ เห็ดเผาะก็มี เห็ดเผาะก็มี อันนี้ก็เป็น ขายพวก ทุกอย่าง20 บาท เสื้อกีฬา เสื้อกีฬาก็มี อันนี้พวกเคสมือถือ เคสมือถือรับติดฟิล์มมือถือนะ คือเหมือนกับทุกตลาดนั้นแหละแต่ที่เนี่ยเขาหลากหลาย หลากหลายมากเลย
ครับลองไปซื้อทานดู ราคา200 100 200
ทุเรียนหมอนทองขีดละ55 บาท
50 บาท สุกแล้วมันเบาค่ะไม่หนัก
ขายพวงมาลัยไหว้พระ ไป ตรงนี้ก็จะเป็นผักสด ผักสด มุมนี้ก็จะเป็นขายพวกขนมปังกรอบขนมปังแห้ง ผลไม้ นี่ก็จะเป็นพวก ขนมปัง30 บาท20ด้านนู้นเข้าไปลึกด้านในก็จะเป็นหมู่บ้าน เหมือนฝนจะตก ไปต่อ ร้านขายกุ้ง กุ้งสด อาหารอีสานครับต้มเปิดก็มีต้มเปิดน่ากิน หมูใต้หมู ตรัง เดี๋ยวไปซื้อข้าวแตงดีกว่า
หวานมันนะครับ อันนี้ขีดละ55 บาท
ข้าวแตง
ครับ
ไปดีเลือกดูก่อนเลยนะครับ
เอา2 ถุงจ้ะ
ครับผม
อันนี้แบบไม่มีน้ำตาลเหรอ
ใช่ครับเหลือถุงเดียวแล้วไม่มีน้ำตาล
ไม่มีน้ำตาลอะกลัวอ้วน
ไม่ได้ทอด
เดินมาตรงนี้ก็ไหว้ศาลพระภูมิพ่อย่าแม่ย่าซะหน่อย แล้วก็เดินต่อ มีตลาดนัดช่วงเย็นเขาก็จะมีของขาย เยอะมากเลยคนเดินก็เยอะ บอกแล้วว่าที่เนี่ย การเคหะตึก10 กว่าตึก พันกว่าครอบครัวก็มีทั้งมาขายของด้วยแล้วก็มาซื้อของด้วย นอกจากนั้นก็จะเป็นคนภายนอกเข้ามาเดิน เพราะวันพุธวันพฤหัสนะคึกคักมาก แนะนำให้มาเดินกันนะจ๊ะ เดินก็จะชนเดี๋ยวเขาจะด่า ถ่ายไปด้วย พูดไปด้วยเดี๋ยวเขาก็ด่า ไปแอบถ่ายเขา ร้านน้ำพริก น้ำพริกคุณป้า ขนมอะไรเนี่ย ทาโกยากิ ทาโกยากิก็มีนะ ถูกๆข้าวโพดคั่ว ข้าวโพดคั่ว ขนมอะไรเนี่ยไส้ครีม เค้ก เนยสด เยอะมาก ของขายเยอะมากพ่อค้าแม่ค้า น่าเดินอ่ะแล้วก็เย็นๆเนี่ย แดดไม่ร้อนด้วย นะ ลูกชิ้นปิ้งก็มี บรรยากาศ
เยอะไงเหลือไก่เป็นย่านเลย
ร้านน้ำนี่ก็ขายดีนะ เด็กๆก็ต้องต่อคิวเลยอ่ะมีรสช่องสิงคโปร์ ชาเย็นกาแฟเย็นขายแก้วละ15 บาท20 บาท10 บาท เลยขายดีเลยเนี่ยร้านเนี้ย ขายดีจะหมดแล้ว บรรยากาศยามเย็น ขายทั้งลอตเตอรี่ แน่น้ำปั่นขายดีเข้าต้องต่อคิวกันเลยนะ ต่อไปก็จะเป็นขายพวกข้าวโพด แหนมเนืองมีแมลงทอดก็มีนะ แมลงทอด ปลาทอดก็มี บรรยากาศ ยามเย็น นะด้านหน้าก็จะเป็นตึกของการเคหะบางบัวหลายๆตึกเลยเนี่ย10 กว่าตึกได้ที่ใครจะมาก็เนี่ยที่จอดรถเยอะแยะเลยนะที่จอดมอเตอร์ไซค์ก็มี ตรงนี้ก็จะเป็นเดิมเนี่ยก็จะเป็นที่จอดรถแหละแต่พอเป็นวันตลาดนัดวันพุธพฤหัสเขาก็จะขายเป็น เปิดเป็นตลาดนัดแนะนำลองมาเที่ยวกันนะจ๊ะหรือพ่อค้าแม่ค้าอยากมาขายของก็มาติดต่อที่นิติบุคคลของสำนักงานนิติบุคคลชุดบางบัวได้เลย ขายดีใครอยากขายของก็มา ติดต่อที่เนี่ย ขายดีนะ นี่ยังถือว่า ร้านค้าน้อยลงนะเพราะว่าเหมือนฝนจะตก แต่ถ้า ฝนไม่ตกอากาศแจ่มใสเนี่ยร้านค้าเยอะมากคนเดินก็เยอะมาก คนก็เข้าออกตลอดเพราะว่าเส้นเนี้ยก็จะเป็นเส้นที่ทะลุไปถนนวิภาวดีได้ สำหรับตลาดนัดชุมชนบางบัวการเคหะบางบัว ก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะแนะนำมาเดินใครผ่านมาก็ลองมาแวะเดินกันตลาดเขาก็จะมีวันพุธวันพฤหัสช่วงเย็นแล้วก็เสาร์อาทิตย์ช่วงเช้านะ แม่ค้าอยากขายของก็มาติดต่อได้ที่นี่จ้า ตึกเยอะแยะเลย
กดไลค์
สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะ
กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน
บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า
ขอบคุณครับ